ฮัลโหลก้าอยู่กับผม Tier X Bon Ball นะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ ปืนระดับ Tier สองสำหรับหน้าใหม่หรือว่าผู้เล่นใหม่นะครับ ที่กำลังเริ่มเข้ามาเล่นเกม Modern Warship หรือผู้เล่นเก่าที่กำลังเบื่อ Tier สาม แล้วอยากกลับมาเล่น Tier สอง นะครับ ปืนที่ดีที่สุดใน Tier สอง มีอะไรบ้าง วันนี้ผมจะมานำเสนอให้ทุกท่านได้เห็นณตอนนี้นะครับ ปืนในระดับ Tier สอง มีทั้งหมดตอนนี้ทั้งหมด เจ็ด กระบอกนะครับโดยจะแยกนะครับ เป็นปืนยิงเรือได้ เจ็ด กระบอกนะครับ แต่ใน เจ็ด กระบอกนั้นจะมีปืนที่สามารถยิงเครื่องบินหรือว่าอากาศยานได้อีก สอง กระบอกนั่นเองนะครับ รวมเป็นทั้งหมด เจ็ด กระบอกอยู่ในนั้นนะครับ เรามาดูกันว่า เจ็ด กระบอกหรือว่า เจ็ด ป้อมปืนเนี้ยนะครับ กระบอกไหนมีอะไรบ้าง กระบอกไหนดี กระบอกไหนแย่ วันนี้จะมารีวิวให้ดูทั้ง เจ็ด กระบอกเลยนะครับเนาะ เริ่มกระบอกแรกนะครับ ป้อมปืนกระบอกแรกเป็น Mark สี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มอมอ สัญชาติอเมริกา ความเสียหายต่อนัดอยู่ที่ หนึ่งสามหกห้า ความเสียหาย critical ต่อนัดอยู่ที่ สองศูนย์สี่เจ็ด ความเร็วกระสุนอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบหก น็อต นะครับ พิสัยระยะการยิงอยู่ที่ สิบจุดสี่ กิโลเมตร แมกกาซีน หนึ่ง ชุดอยู่ที่ สี่ นัดนะครับ อัตราการยิงอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ต่อวินะครับ ต่อนัดนะครับ ระยะเวลาเติมกระสุนอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ วินาที cooldown นะครับ ราคา หนึ่งแสน ดอลลาร์ ทดสอบการยิงระยะใกล้กันครับ ทดสอบระยะยิงระยะใกล้เข้าทุกนัด damage จะขั้นต่ำอยู่ประมาณ ห้าสี่หกศูนย์ นะครับ นะ สามารถยิง critical ติดนัดละ สองศูนย์สี่เจ็ด นะครับ เนาะ ผมลองยิงแล้วระยะใกล้เฉลี่ยอยู่ประมาณ หกหนึ่งสี่สอง ถ้าติดขีด้วยนะครับ ระยะต่อมาเป็นระยะการยิง สี่ กิโลเมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ ยังมีความแม่นยำสูงนะฮะ แล้วก็ยิงเข้าเป้าได้ดีนะครับ ยิงเข้าเป้าสูงมาก ยิงเข้าไปโดนเกือบทุกนัดเลยนะ ถือว่าดีสำหรับปืนนี้ระยะ สี่ กิโลเมตรนะครับ ระยะที่สามครับ เป็นระยะการทดสอบระยะไกลอยู่ที่ แปด กิโลเมตรครับ ยิง สี่ นัดเนี่ยนะครับ เข้าเป้าจริงๆ สองสาม นัดเท่านั้นเองนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ถือว่าเข้า สอง ใน สาม ใน สี่ เขาโอเคอยู่นะครับเนาะ เป้าจะหุบช้าหรืออะไรเนี่ยนะครับ ผมไม่ค่อยแน่ใจเนาะ แต่โดยประมาณก็คือจะเข้าจะหุบพอดีเวลาที่ cooldown เลย ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันจะอ้าอยู่หรือเปล่า ถ้าเราดูกันชัดๆอีกทีนะครับ ถ้าจะเล่นปืนนี้นะครับ ผมแนะนำให้ยิงในระยะประมาณ สี่ถึงหก กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ทำให้ปืนนี้นะครับ สามารถรีดรีด damage ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ถ้าต่อสู้กันจริงๆ Mark สี่สิบห้า เป็นปืนที่ดีนะครับ ในลำดับแรก มาสรุปคะแนนปืนนี้นะครับเต็มห้านะครับจะได้เท่าไหร่นะครับป้อมปืน Mark สี่สิบห้านะครับความแม่นยำหนึ่งคะแนนครับหุบเป้าศูนย์คะแนนจำนวนกระสุนหนึ่งคะแนนนะครับ reload หนึ่งคะแนนนะครับเล่นง่าย ควบคุมง่ายหนึ่งคะแนนนะครับ เท่ากับปืนนี้นี่ได้เท่ากับสี่นะนะคะแนนสี่เต็มห้านะครับสำหรับ Mark สี่สิบห้า มาดูป้อมปืนกระบอกที่สอง เอ เค หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย มอมอ ปืนสัญชาติรัสเซียครับ ความเสียหายอยู่ที่หนึ่งสี่เก้าห้าครับความเสียหาย critical อยู่ที่สองสองสี่สองความเร็วกระสุนอยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบหกน็อตพิสัยอยู่ เก้าจุดห้า กิโลเมตร magazine ห้านัดนะครับอัตราการยิง ศูนย์จุดสาม วิต่อนัดระยะเวลาเติมกระสุน สองจุดหนึ่ง วินาที ราคา หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์นะครับทดสอบการยิงระยะใกล้กันครับ การยิงระยะใกล้เข้าทุกนัดขั้นต่ำจะอยู่ที่เจ็ดสี่เจ็ดห้านะครับความสามารถในการยิงติด critical ก็นัดละสองสองสี่สองนะครับเนาะโดยเฉลี่ยแล้วหนึ่งเกมนะครับหนึ่งครั้งที่ยิงออกไปจะสามารถทำ damage ได้ประมาณ แปดพันสองร้อยยี่สิบสอง นะครับโดยประมาณ ดูต่อที่ระยะสี่กิโลเมตรครับระยะสี่กิโลเมตรความแม่นยำถูกลดลงนะครับซึ่งยิงไปห้านัดจะเข้าประมาณสามในห้าหรือว่าสองในห้านะครับมีโอกาสน้อยมากที่จะยิงเข้า สี่ถึงห้า นัดนะครับไม่ค่อย work เท่าไหร่สำหรับระยะนี้แล้วนะครับ นะ มาดูระยะแปดกิโลเมตรครับ จากการทดสอบยิงสามครั้งโดยประมาณเนาะ สามถึงห้า ครั้งนะครับเฉลี่ยเข้า หนึ่งถึงสอง นัดเองความแม่นยำต่ำมากนะครับถ้าให้เลือกใช้ เอ เค หนึ่งสามศูนย์ เนี่ยนะครับต้องคิดนะครับว่าต้องเล่นด่านไหนน้ำแข็งหรือเปล่าหรือว่า island หรืออะไรที่ใกล้กว่านี้นะครับ ส่วนการให้คะแนนห้าแต้ม คะแนนเต็มห้าแต้มนั้นความแม่นยำผมให้ ศูนย์จุดห้า ครับ เป้าหุบไวนะครับผมให้ ศูนย์จุดห้า นะครับจำนวนกระสุนผมให้หนึ่งเลยนะเพราะเยอะนะครับ reload ผมให้ ศูนย์จุดห้า ครับควบคุมปืนผมให้ ศูนย์จุดห้า ครับ เท่ากับว่าได้แค่สามเต็มห้านะครับสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับ ป้อมปืนที่สามนะครับกระบอกที่สาม เอ หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งร้อย มม ปืนสัญชาติรัสเซียเหมือนเดิมครับ นะความเสียหายต่อนัดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ความเสียหาย critical อยู่ที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับความเร็วกระสุนอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบหก น็อตพิสัยนะครับระยะการยิงอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับ magazine อยู่สามนัดต่อ magazine นะครับอัตราการยิงอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ต่อวินาทีนะครับนะระยะการเติมกระสุนอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง วินาทีนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ครับ ทดสอบการยิงระยะใกล้นะครับการยิงระยะใกล้เข้าทุกนัดจะอยู่ประมาณ สามพันเก้าร้อย นะครับสามารถติด critical ได้ที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ อย่างที่บอกไปนะครับถ้าติดคริเนี่ยนะครับปืนนี้มีโอกาสน้อยมากนะครับ นะโดยเฉลี่ยนะครับหลังจากทดสอบการยิงเนี่ยจะอยู่ประมาณ damage จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ห้าห้าศูนย์ นะครับโดยการยิงประมาณหลายรอบอยู่ ทดสอบระยะ สี่กิโลเมตรต่อครับยิงแม่นยำน้อยมากนะครับ ยิงไปสามนัดนะครับ เข้าเป้าสองในสามนะครับ มีโอกาสยิงเข้าสามนัดเนี่ยนะครับมีอยู่แต่น้อยมากนะครับ ถ้ายิงต่อเนื่องเนี่ยไม่ work เลยนะครับ ซึ่งเป้ากระจายมากนะครับ รีไม่ทันนะครับสำหรับเป้าของเขานั่นเองหุบไม่ทันนะครับนะ แต่ cooldown ไวมากคือหนึ่งวิครับ ตีซะหนึ่งวิแล้วกันนะครับ นะอาจจะเป็นปัญหาในการเล็งก็ได้นะครับ และจำนวน magazine ที่น้อยเนาะ ไปดูทดสอบระยะ แปด กิโลเมตรต่อครับ จากการทดสอบยิงประมาณ สามถึงห้า ครั้งนะครับ เฉลี่ยเข้าเป้า หนึ่ง หนึ่ง นัดถึง สอง นัด ซึ่งต่ำมากครับ เผลอๆยิงโดนแค่นัดเดียวด้วยซ้ำ นะครับ ซึ่งไม่คุ้มนะครับที่จะเล่นปืนนี้ในระยะไกล ต้องเล่นใกล้ๆเท่านั้นนะครับ ผมว่าปืนนี้ข้อเสียก็คงอยู่ที่ระบบ cooldown เนาะ มัน cooldown เร็วมากทำให้ ไม่สามารถเล็งได้แม่นยำเนาะ แล้วก็เรื่องของการ reload กระสุนมี ศูนย์จุดเจ็ด วิก็จริง แต่ก็มีปัญหาในเรื่องของการยิงอยู่ดี การให้คะแนนที่ผมคิดว่าน่าจะให้สำหรับปืนกระบอกนี้ก็คือความแม่นยำครับให้ศูนย์เลยครับนะ เป้าหุบผมให้ศูนย์เลยจำนวนกระสุนนะให้น้อยมากผมให้ศูนย์นะครับ reload เร็วผมให้หนึ่งนะครับ ควบคุมปืนผมให้ ศูนย์จุดห้า ครับ เท่ากับว่าปืนกระบอกนี้ผมให้แค่ หนึ่งจุดห้า เท่านั้นครับ จากเต็มห้านะครับ ป้อมปืนกระบอกที่สี่ Type สองหนึ่งศูนย์ หนึ่งร้อย มอมอ ปืนสัญชาติจีนนะครับ ความเสียหายต่อนัดนะครับอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ ติด critical นะครับ ความเสียหาย critical อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า นะครับ ความเร็วกระสุนอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบหก นอต พิสัยระยะการยิงอยู่ที่ สิบจุดสี่ กิโลเมตรครับ magazine ครับ มีหก แม็ก หก นัดต่อ magazine นะครับ อัตราการยิง ศูนย์จุดสาม ต่อวินาทีนะครับ ต่อนัดนะครับ ระยะการเติมกระสุน cooldown อยู่ที่ สองจุดหนึ่ง วินาที ราคา หนึ่งแสน ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ ทดสอบปืนระยะใกล้ครับ ถ้าเข้าทุกนัดนะครับ damage อยู่ที่ เจ็ดศูนย์สองศูนย์ นะ ถ้าเข้าหมดนะครับ สามารถติดที่ critical ได้อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดห้าห้า นะครับ แต่ติดยากมากนะครับ จะทำ damage ได้เนี่ยนะครับ โดยเฉลี่ยนะ หลังจากยิงออกไปเนี่ยจะมาอยู่ประมาณที่ เจ็ดหกศูนย์ห้า รวม critical นะครับ เนาะ ประมาณประมาณการนะครับ ระยะยิงที่สองที่ สี่ กิโลเมตรครับ ยิงแม่นยำมากนะครับ ซึ่งยิงออกไป หก นัดเนี่ยนะครับ เข้าเป้าเนี่ยนะครับ สี่ ห้า ถึง หก นัดเลยนะครับ มีโอกาสสูงมากที่จะเข้าเป้าทั้งหมดนะครับเนาะ ถ้ายิงต่อเนื่องนะครับ ปืนแม่นมากนะครับ ข้อดีคือปืนแม่นมาก แล้วก็เสียอย่างเดียว cooldown นานนะครับ ทดสอบระยะที่สามที่แปดกิโลเมตรครับ จากการทดสอบ สามถึงห้า ครั้งนะครับ ในการยิงเฉลี่ยเข้าเป้าเนี่ย สี่ถึงห้า นัดนะ ก็ยังสูงอยู่นะครับนะ ซึ่งสูงกว่า ทุกกระบอกที่ผมรีวิวมาข้างต้นเนาะ นะครับ มายังไงปืนนี้มีข้อดีใน tier สอง เยอะมากนะครับเนาะ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมซื้อเก็บกันไว้ด้วยละกันนะครับ แต่ข้อเสียอย่างที่ผมบอกครับ มันก็คือ cooldown นั่นเองนะครับ โอเค มาดูในเรื่องการให้คะแนนกันสำหรับกระบอกนี้ เต็มห้าผมจะให้นะครับ เป็นความแม่นยำหนึ่งแต้มนะครับ เป้าหุบเร็วนะครับ หนึ่งแต้มนะครับ จำนวนกระสุนหนึ่งแต้มให้มาเยอะครับ reload ให้ ศูนย์จุดห้า ครับ เพราะว่า reload นานนะครับ ควบคุมปืนให้หนึ่งครับ เท่ากับว่าปืนกระบอกนี้นะครับ คะแนนอยู่ที่ สี่จุดห้า คะแนนเลยนะครับ จากห้าเต็มนะครับ เต็มห้าแต้มนะครับ มากระบอกที่ ห้า ต่อครับ เป็นป้อมปืนกระบอกที่ ห้า Bofors เอ็น เอ จี Stealth นะครับ ห้าสิบเจ็ด มอมอ ปืนใหญ่ประเทศสวีเดนนั่นเองนะครับ ความเสียหายต่อนัดนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม นะครับ ความเสียหาย critical อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ ความเร็วกระสุนอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบหก น็อตครับ พิสัยอยู่ เก้าจุดห้า กิโลเมตร แมกกาซีนมี หก นัดต่อ หนึ่ง การยิงนะครับ อัตราการยิง ศูนย์จุดห้า ต่อวินาทีนะครับ ระยะการเติมกระสุน cooldown magazine อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ทดสอบการยิงระยะใกล้ก่อนเลยเหมือนเดิมนะครับ เข้าทุกนัดนะครับ damage รวมจะอยู่ที่ เจ็ดศูนย์เก้าแปด นะครับ ถ้าเข้าหมด สามารถติด critical ได้อย่างที่ผมบอกนะครับ เนาะ ถ้าทำ damage เฉลี่ยเนี่ยนะครับ จะอยู่นะ ประมาณนะ เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบเก้า นะครับ ระยะใกล้ดีมากเลยนะครับสำหรับ Bofors นะครับ นี่ขนาด damage เฉลี่ยเกือบหมื่นเลยนะครับเนี่ย ทดสอบระยะที่สองครับ ระยะ สี่ กิโลเมตร ยิงแม่นยำมากครับ ซึ่งยิงไป หก นัด เข้าเป้า หก นัดเลย บ้าไปแล้ว ปืนสวีเดนก็มีของดีนะครับ <laughs> มีโอกาสยิงเข้าเป้า หก นัดเลยนะ เพราะว่าปืนมันแม่นมากนะครับนะ ถึงจะยิงต่อเนื่องยังไงก็ยังแม่นอยู่นะครับ แต่ปืนนี้นะครับ รู้สึกจะมีข้อเสียคือเล่นแล้วตื่นเต้นครับนะ เล่นแล้วตื่นเต้นจะยิงยากนะครับ แล้วก็ไปดูการทดสอบระยะ แปด กิโลเมตรกันว่าเป็นไง ทดสอบระยะ แปด กิโลเมตร จากการทดสอบ สามในห้า ครั้งนะครับ เฉลี่ยเข้าเป้า หก นัดตลอดเลยเว้ย ซึ่งสูงมากนะสำหรับปืนนี้นะนะ เป็นปืนสวีเดนที่แบบ โอ้โห tier สอง เป็น เป็นอะไรที่ the best มาก มันดีจริงๆนะน้องๆนะ แต่มีข้อเสียอย่างเดียวครับสำหรับปืนสวีเดนปืนนี้นะครับ ก็คือยิงเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยไม่ค่อยเข้า ไม่รู้เป็นไรนะครับ ยิงเข้าได้แค่ damage หนึ่งร้อยสี่สิบสี่มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งคือไม่สามารถยิงเครื่องบินได้นั่นเองนะจ๊ะ มาดูคะแนนรวมของปืนกระบอกนี้กันครับ เต็ม ห้า ความแม่นยำ หนึ่ง แต้ม เป้าหุบ หนึ่ง แต้ม จำนวนกระสุน หนึ่ง แต้ม reload หนึ่ง แต้ม ควบคุมปืนให้เล่นง่ายหนึ่งแต้มนะครับ เท่ากับว่าเต็ม ห้า เลยเว้ย ปืนกระบอกนี้ผมให้เต็ม ห้า เลยครับ มันคือ the best ครับพี่น้อง ต่อป้อมปืนกระบอกที่ หก ครับ มาเลล่านะครับ ลาปิด เจ็ดสิบหก มอมอ ปืนสัญชาติอิตาลีนั่นเองนะครับ ความเสียหายต่อนัดอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ติด critical ความเสียหาย critical อยู่ที่ หนึ่งพันสิบสี่ ความเร็วกระสุนเท่ากันครับ สี่ร้อยแปดสิบหก พิสัยระยะการยิง เจ็ดจุดสอง กิโลเมตร แมกกาซีน ห้า นัดนะครับ อัตราการยิง ศูนย์จุดห้า ต่อวินาที ระยะการเติมกระสุน cooldown อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ วินาที ราคาแสนถูกที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ ทดสอบการยิงระยะใกล้กันครับ เข้าทุกนัดนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ สามสามแปดศูนย์ นะครับ ถ้าเข้าหมดนะครับ นะ ถ้ายิงเฉลี่ยนะครับ โดยประมาณระยะใกล้ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ สามสามแปดศูนย์ ไม่ค่อยติดคีครับปืนนี้ ติดคีน้อยมาก ระยะการยิงที่สองครับ ระยะการยิง สี่ กิโลเมตร ยิงแม่นยำปานกลาง ซึ่งยิงไป ห้า นัดก็เข้าไป สี่ บ้าง สาม บ้างนะครับ มีโอกาสที่จะยิงเข้า ห้า นัด เพราะปืนมันแม่นอยู่นะครับนะ ถ้ายิงต่อเนื่องมีโอกาสไม่เข้าเพราะทุกลูกเนี่ยนะครับ ศูนย์เร่งมันอาจจะหุบไม่ทัน นะครับ และข้อดีคือมันยิงอากาศได้นะครับ ทดสอบระยะการยิงที่สามครับ ทดสอบระยะการยิงที่ เจ็ดจุดสอง กิโลเมตรนะครับ จากการทดสอบ สาม ครั้งถึง ห้า ครั้งนะครับ เฉลี่ยนับเข้าเป้า สามถึงห้า นัด ซึ่งสูงมากนะ เล่นเพลินด้วยนะครับ ข้อดีคือปืนนี้มันแม่นปานกลางถึงมากนั่นแหละนะครับ ยิงอากาศยานได้ ทำ damage ได้ต่อเนื่อง ปัญหาคือ damage มันเบาแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ เรื่องของการยิงเฮลิคอปเตอร์ ยิงเครื่องบินนะครับ ถือว่าแม่นระดับหนึ่งเลยนะครับ เนาะ ยังไงผมว่าน่าจะแม่นกว่าโคคัสเลยเลยด้วยซ้ำนะครับ มาดูการยิงเครื่องบินครับ เห็นไหมครับ ยิงนัดเดียวแตกเลย <laughs> ถ้ายิงใกล้ๆยังไงเครื่องบินก็ตกครับสำหรับปืนมาเรล่า เอาเป็นว่าสรุปคะแนนปืนมาเรล่านะครับ เต็ม ห้า ความแม่นยำอยู่ ศูนย์จุดห้า เป้าหุบอยู่ ศูนย์จุดห้า ครับจำนวนกระสุน หนึ่ง แต้มครับ reload หนึ่ง แต้ม ควบคุมปืน หนึ่ง แต้มนะครับ เท่ากับว่าได้ สี่ เลยนะสำหรับปืนมาเรล่านะครับ อเนกประสงค์จริงๆสำหรับปืนนี้นะครับ เลยให้ สี่ นะครับ ต่อกันด้วยป้อมปืนกระบอกที่ เจ็ด กระบอกสุดท้ายนะครับ โคคัส ดี สามสิบห้า มอมอ นะครับ เป็นปืน ซี ไอ ดับเบิลยู เอส เป็นปืนต่อต้านอากาศยานนะครับ คล้ายๆ โอริคอนนะครับ กระสุนเขานะ แล้วก็ปืนนะ เป็น เป็นแบบทั้งอากาศทั้ง autogun นั่นเองนะครับ ความเสียหายต่อนัดเนี่ยอยู่ที่ เก้าสองเก้าจุดห้า นะ เก้าร้อยยี่สิบเก้าจุดห้า นะครับ ติด critical อยู่ที่ หนึ่งสามเก้าสี่ นะครับ ความเร็วกระสุนเท่ากันครับ สี่แปดหก น็อต พิสัย ห้าจุดสี่ กิโลเมตร magazine หก นัดครับ อัตราการยิง ศูนย์จุดสาม ต่อวินาที ระยะการเติมกระสุนหรือ cooldown สองจุดแปด cooldown นานมาก ราคา สองร้อยห้าสิบ ทอง ก่อนทดสอบการยิงเนี่ย เดี๋ยวผมขอชี้แจงก่อนว่าเป้าของปืนตุรกีเนี่ยเป็นเป้าแบบล็อกเป้านะครับ ส่วนมากถ้ายิงใส่เครื่องบินเนาะ แต่ เรื่องความแม่นยำกับเรือเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้แม่นยำอะไรมากมายนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ต้องเล็งให้ดีนะครับ เป็นเป้ากลมนะครับเนาะ มาทดสอบการยิงระยะใกล้ครับ เข้าทุกนัด damage รวมเนี่ยอยู่ที่ ห้าห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ ผมก็งงว่าทำไมมันเข้า ห้าห้าเจ็ดเจ็ด ใช่ไหมนะ แต่ว่า damage โดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับ จะอยู่ประมาณ ห้าห้าเจ็ดสี่ ครับ ซึ่งงงมาก damage รวมได้ ห้าห้าเจ็ดเจ็ด ที่ผมคิดก็คิดเลขนะ แต่ damage ที่ยิงจริงๆอยู่ที่ ห้าห้าเจ็ดสี่ เออ แปลกว่ะ แล้วก็ปืนนี้ไม่ค่อยติดขีเท่าไหร่ครับ ไม่รู้เป็นไร ทดสอบการยิงระยะที่สองครับ สี่ กิโลเมตรครับ ยิงแม่นปานกลางครับ ซึ่งยิงไปหกนัดเนี่ย เข้าถึง สามถึงสี่ ลูก ระยะปานกลางยังพอยิงได้อยู่นะฮะ แม่นยำปานกลาง ปืนที่เล่นสนุกดีระยะกลางด้วยครับ ระยะสุดท้ายนะครับ ระยะสุดของปืน ห้าจุดสอง กิโลเมตรโดยประมาณ จากการทดสอบยิง สามในห้า นะ เข้าเป้า สาม นัด ซึ่งต่ำมาก บางทีก็ สอง นัดด้วย ไม่สามารถยิงเข้าเป้าได้ทุกนัด เพราะมันกระจายระยะไกลมากนะครับ ข้อดีปืนนี้คือยิงอากาศได้ครับ แต่เรือก็ต้องร้องนะ ต้องยิงใกล้ๆเลยอะแบบจ่อเงี้ยถึงจะแบบคุ้มนะครับสำหรับปืนนี้ สามารถนำไปฟาร์มกับบอทได้ด้วย มาถึงการให้คะแนนเต็ม ห้าสำหรับปืนโคคัสนะครับเนาะความแม่นยำ ศูนย์จุดห้า ครับ เพราะว่าระยะไกลไม่ได้เรื่องเลย เป้าหุบ หนึ่ง นะฮะ ไม่ค่อยอ้าเท่าไหร่ จำนวนกระสุน หนึ่ง นะฮะ reload นะครับ ศูนย์เลยนะครับ reload นานนานมาก สองจุดแปด วิ ควบคุมปืน หนึ่ง ครับ เล่นง่ายนะครับ เท่ากับได้ สามจุดห้า นะครับ จากเต็ม ห้า เนาะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับบรรยากาศที่ผม เล่าไปทั้งหมด ใครดูไม่ทันก็กดกอกลับไปนะ นะครับ จะได้ไม่เสียเวลาคนดูนะครับ ก็สรุปเลยนะครับสำหรับปืน tier สองเนี่ยเป็น ปืนใหญ่ที่ทุกคนต้องสนใจกันนิดนึง เพราะมันเป็นด่านแรกๆในการเล่นเกมนี้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องให้ความสำคัญนิดนึง เพราะดอลลาร์แต่ละดอลลาร์เนี่ยช่วงแรกๆไม่ได้หาง่ายเนาะ ปืนที่ผมจะมาพูดจะเห็นได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะว่ากระบอกไหนดีนะครับ วันนี้ผมได้ทำ rank มาให้ด้วยนะนะว่า rank แต่ละปืนเนี่ยประมาณไหนนะครับ อนาคตมันก็คงมีปืนเพิ่มมาเรื่อยๆนั่นแหละนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ rank นะครับ เอส เอส นะครับ ดับเบิล S ผมให้ นะครับปืนอ่า Bofors เอ็น เอ จี Stealth ห้าสิบเจ็ด มม เพราะว่ากระสุนเยอะโหลดเร็วแรงแม่นครบเครื่องมีทุกอย่างเลยครับ ยกเว้นยิงเครื่องบินได้แค่นั้นเอง rank S ธรรมดานะฮะ เป็น S ตัวเดียวนะครับ คือปืน Type สองหนึ่งศูนย์ ร้อย มม กระสุนเยอะครับ แรงแม่นครบเครื่องแต่โหลดช้าไปหน่อยเนาะก็เลยได้ S นะครับ ต่อมาเป็น rank A ครับ เป็น Mark สี่สิบห้า ร้อยยี่สิบเจ็ด มม นะครับ โหลดเร็วแรงแม่นนะครับ ผมให้เขาเลย นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นมาเรล่าลาปิสเจ็ดสิบหก มม กระสุนเยอะครับอเนกประสงค์โหลดเร็วแม่นปานกลางนะครับ ยิงเครื่องบินได้ด้วย rank B นะครับ เกือบท้ายแล้วนะ เป็นคอคัต D สามสิบห้า มม เป็นอเนกประสงค์ยิงยิงเครื่องบินได้ครับ กระสุนเยอะ แรงระยะใกล้แต่ไกลห่วยแตกนะฮะ ก็ยังให้ B อยู่ เอ เค หนึ่งร้อยครับ หนึ่งร้อย มม แรงมากนะครับ กระสุนเยอะแม่นปานกลางระยะใกล้เนี่ยตายหมด นะฮะ ส่วนสุดท้ายนะครับ rank ที่ห่วยที่สุดก็คือ C นะครับ จริงๆ อยากให้ rank D เลยด้วยซ้ำนะครับนะ เป็น เอ หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งร้อย มม ครับ กระสุนน้อย เป้าอ้า โหลดเร็วก็จริงแต่แต่แบบกระสุนน้อยจริงๆฮะ นะ ไม่คุ้มเป้าอ้า ผมให้ห่วยสุดแล้วครับสำหรับ เอ หนึ่งเก้าสอง ร้อย มม แต่เล่นขำๆเล่นได้ครับ สรุปนะครับ The best ของ เกมนี้นะครับใน tier สอง ตอนนี้ก็คือ Bofors เอ็น เอ จี Stealth นั่นเองนะครับ วันนี้เพื่อไม่ให้การเสียเวลาขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าเพื่อนจะได้คลิปประโยชน์ ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ตอนนี้กำลังทยอยทำ part ต่างๆ ให้น้องๆได้ดูเพื่ออรรถรสในการเล่นนะครับ และความรู้มากมายในเกมนี้ ใครดูถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงใน part หน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาทำอะไรต่อนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องของพวกนี้แหละครับ จะมาทำให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากทุกคนครับ ขอบคุณครับ เจอปืนครับ สวัสดีครับ